สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแพรวในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
เรื่อง สระอำ ก่อนอื่นเรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะ ว่าแต่ละตัวออกเสียงว่าอย่างไร กอไก่ กอ จอจาน จอ ดอเด็ก ดอ ตอเต่า ตอ บอใบไม้ บอ สระอำ ออกเสียงว่า อำ แต่เอ๊ะ เด็กๆรู้วิธีการเขียนสระอำไหมคะ เราไปดูวิธีการเขียนสระอำกันค่ะ ตำแหน่งของสระอำ จะมีวงกลม อยู่บนพยัญชนะต้น และมี สระอา อยู่หลังพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆคิดว่าสระอำ มีเสียงสั้น หรือเสียงยาวคะ ใช่แล้วค่ะ สระอำมีเสียงสั้นนั่นเองค่ะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำ คำที่มีสระอำกันนะคะ กำ สะกดว่า กอ อำ กำ จำ สะกดว่า จอ อำ จำ ดำ สะกดว่า ดอ อำ ดำ ตำ สะกดว่า ตอ อำ ตำ บำ สะกดว่า บอ อำ บำ ทำ สะกดว่า ทอ อำ ทำ นำ สะกดว่า นอ อำ นำ ยำ สะกดว่า ยอ อำ ยำ ลำ สะกดว่า ลอ อำ ลำ ต่อมาเรามาดูคำน่าอ่านกันนะคะ มีคำว่า กำมือ จำคำ ลำนำ จำปา ทำนา สำลี กิจกรรมชวนกันคิด ในวันนี้เด็กๆจะช่วยพี่วัวหาเพื่อนๆว่าเพื่อนๆพี่วัวอยู่ตรงไหน โดยเด็กๆจะต้องช่วยพี่วัวเดินผ่านคำที่ประสมด้วยสระอำเท่านั้น แต่เด็กๆต้องระวังโดนระเบิดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปช่วยพี่วัวหาเพื่อนกันค่ะ คำแรกที่พี่วัวต้องเดินไปคือคำว่า ดำ สะกดว่า ดอ อำ ดำ เอ พี่วัวต้องเดินต่อไปที่ช่องไหนต่อคะถูกแล้วค่ะ พี่วัวต้องเดินไปที่ช่องคำว่าจำ จำ สะกดว่า จอ อำ จำ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ช่องต่อมาค่ะ คือคำว่า ยำ ยำ สะกดว่า ยอ อำ ยำ ช่องต่อมาค่ะ คือคำว่า ทำ ทำ สะกดว่า ทอ อำ ทำ ช่องต่อมาค่ะ พี่วัวต้องเดินไปช่องไหนนะ ระวังระเบิดด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ช่องต่อมาคือคำว่า นำ นำ สะกดว่า นอ อำ นำ ช่องต่อมา คือคำว่า คำ คำ สะกดว่า คอ อำ คำ เรามาดูกันนะคะ ว่าพี่วัวใกล้จะเจอเพื่อนหรือยังนะ ช่องต่อมาคือคำว่า สำ สำ สะกดว่า สอ อำ สำ ช่องต่อมาคือคำว่าอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่า ตำ ตำ สะกดว่า ตอ อำ ตำ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่วัวก็ได้เจอกับพี่ช้างแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านคำสระอำแล้ว เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าตำแหน่งของสระอำเขียนอยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ตำแหน่งของสระอำมีวงกลมอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น และมีสระอาอยู่หลังพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนำคำสระอำกลับไปอ่านทบทวนดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ